สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่วาไรตี้ข่าวรายการสถานีเคเบิลค่ะ คุณผู้ชมคะในสภาพอากาศที่ร้อนชื้นแบบนี้นะคะ จะเป็นช่วงจังหวะดีทีเดียวค่ะ ที่จะมีการผุดขึ้นของเห็ดชนิดต่างๆนะคะ และเห็ดที่เราจะพาคุณผู้ชมไปชมในวันนี้ค่ะ เป็นเห็ดที่บอกว่าขนาดใหญ่ทีเดียวนะคะ ซึ่งผู้ที่พบค่ะเขาก็เตรียมที่จะขยายพันธุ์ เพื่อให้เป็นพืชเศรษฐกิจต่อไปด้วยค่ะ ทีมงานสถานีเคเบิลนะคะได้มีการเดินทางไปที่บ้านเลขที่ 9/8 หมู่ 8 ตำบลแก่งเซียน อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ หลังได้รับทราบข่าวว่ามีการพบเห็ดขนาดใหญ่ที่นี่ เมื่อไปถึงนะคะก็ได้พบกับคุณระพีพลอังสุโชติค่ะ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 แล้วก็เป็นเจ้าของบ้านหลังดังกล่าวด้วยนะคะ และท่านได้พาเราไปยังที่ที่พบเห็ดขนาดใหญ่นี้ ซึ่งขึ้นอยู่บริเวณใต้ต้นกฐินค่ะ ขึ้นเป็นพุ่มขนาดใหญ่มีจำนวนหลายดอกขึ้นซ้อนและเรียงกันเป็นวงกว้างทีเดียว คุณระพีพลเล่าว่าเคยพบเห็ดบริเวณนี้มาเป็นเวลานานหลายปีแล้วค่ะ มันจะขึ้นปีละ1ครั้งเท่านั้น โดยเฉพาะช่วงฤดูฝน ซึ่งบ้านของตัวเองนะคะ ได้มีการเปิดเป็นแคมป์ขี่ม้า ด้านหลังเป็นพื้นที่สวนป่าค่ะ มีดินอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก และที่ผ่านมานะคะ บริเวณนี้ยังเคยพบเห็ดหลินจือที่มีราคาแพงมาแล้วสำหรับเห็ดที่พบทางภาคเหนือเรียกกันว่าเห็ดจันทร์ค่ะ คนทั่วไปเรียกกันว่าเห็ดแรด ส่วนชาวกาญจนบุรีเรียกกันว่าเห็ดตับเต่าขาวค่ะ
ก็มีขึ้นทุกปีนะครับเท่าที่คนงานที่เขาออกไปแล้วเขาคุยกันมาว่าเขาเจอเห็ดอีกแล้วเจอเห็ดอีกแล้วนะครับอยู่ทุกปีแล้วก็
อืม อืม
ครั้งแรกที่ผมเห็นเนี่ยมันยังไม่ใหญ่ขนาดนี้แต่ก็ประมาณขนาดกำมือนะใหญ่ใหญ่พอสมควรเมื่อสักเกือบ10 ปีแล้ว นะครับแล้วเราก็ไม่เคยได้สนใจคือตรงนี้จะเป็นบริเวณที่อยู่ข้างบ้านคนงานที่เขาดูแลทีนี้เขาออกไป2 ปีพอ2 ปีเนี่ยก็เลยไม่มีคนที่มาเก็บ นะแล้วก็มีป้าคนหนึ่ง
อืม
ที่แกช่วยทำงานอยู่ที่บ้านเนี่ยแกเดินเข้ามาเจอเมื่อวันเสาร์แกก็เลยบอกใครก็ไม่มีใครเชื่อแกก็เลยเอาออกไปให้ดู <laughs> ก็เข้ามาดูเมื่อวันเสาร์ตอนเย็น
อืม
ครับ
แล้ว
คือตอนแรกก็สงสัยว่ามันเป็นเห็ดอะไรนะแล้วก็พยายามเข้าไปใน
ค่ะ
Facebook เพราะว่าพอดีในกลุ่มของ พี่ๆเพื่อนๆที่เป็นสาธิตจุฬาครับก็มีหลายท่านที่เป็นพวกผู้เชี่ยวชาญก็บังเอิญว่าได้รุ่นพี่รุ่น 16 ก็บังเอิญว่ามีท่านหนึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเห็ดเขาก็บอกว่าดูจาก ภายนอกแล้วเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของเห็ดเรียกว่าเห็ดตีนแรด นะครับผมก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตก็ปรากฏว่าทางเหนือเนี่ยเขาจะเรียกว่าเห็ดจันทร์นะฮะแล้วก็ทางอีสานเขาเรียกเห็ดตีนแรด ทางแถวภาคกลางนี่จะเรียกกันว่าเห็ดตับเต่าขาว นะแต่ทีเนี้ยเท่าที่ดูแล้วก็ ในภาพเนี่ยมันก็จะเป็นเห็ดที่เป็นหมวกนะครับแล้วก็โคนใหญ่ นะครับก็เหมือนกับที่ผมเคยได้ที่เข้าไปให้ครั้งแรกนะเมื่อสักเกือบ10 ปีละแล้วก็ทีนี้เราก็ว่าเอ๊ะทำไมมันโตอย่างที่มีข่าวนักข่าวไปเขียนกันบอกเหมือนแมงกะพรุนอะไรเนี่ยนะก็คือว่าทำไมเขาบานแล้วชายเขาหยักๆคล้ายๆกับเห็ดนางฟ้านะครับก็เลย search ไปปรากฏว่าถ้าเขาบานปุ๊บเนี่ยนะครับก็มีลักษณะนี้แต่ว่าเท่าที่เห็นในเน็ตเนี่ยที่ใหญ่ขนาดนี้เลยเนี่ยที่เส้นผ่านศูนย์กลาง10 กว่า นิ้วเนี่ยนะครับยังไม่เจออาจจะเป็นเพราะว่าที่นี่อากาศ ชื้นพอเหมาะนะครับ
มันเป็นเห็ดมีพิษหรือว่ามันเป็นเห็ดที่ทานได้
ถ้าเป็นเห็ดตามที่ว่าเนี่ยนะครับทานได้นะครับแล้วก็เขาบอกว่า ความดีของมันคือกรอบหวานนะครับแล้วกรอบแล้วไม่เหนียวนะก็เราก็ลองหักดูทีนี้ถ้าพูดถึงถ้าเคยไม่ทราบเคยจับพวกเห็ดพิษหรืออะไรไหมมันจะรู้สึกคันๆแสบๆมือเหมือนกันนะครับแต่นี่ก็ลูกชายอุ้มถ่ายภาพอะไรก็ยังไม่เป็นไรนะครับ
คุณรพีพลบอกอีกว่าได้พยายามที่จะสอบถามไปยังเพื่อนๆที่มีความรู้ในเรื่องเห็ดนะคะแล้วก็สืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตและทราบว่ามีมหาวิทยาลัยทั้งภาคเหนือและภาคอีสานอนุรักษ์เห็ดชนิดดังกล่าวด้วยแต่ว่ายังไงก็ตามค่ะมีผู้เชี่ยวชาญแนะนำตัวเองว่าหากอยากทราบว่าเห็ดชนิดนี้รับประทานได้หรือไม่ก็ให้นำไปต้มกับข้าวสารหากข้าวสารกลายเป็นสีดำแสดงว่าเห็ดมีพิษไม่สามารถรับประทานได้และเป็นไปได้ก็จะหาวิธีขยายพันธุ์เพื่อให้เห็ดชนิดนี้เป็นแหล่งสร้างรายได้ให้กับชุมชนค่ะ
แต่ว่าความรู้สึกผมเนี่ยเท่าที่ทราบว่า เป็นเห็ด โบราณนะที่คนอีสานที่ทางเหนือเขาทานกันแล้วก็ได้ข่าวจากในเน็ตเหมือนกันครับก็ทางแม่โจ้แล้วก็มีอาจารย์หลายท่านพยายามวิจัยแล้วเขาเพาะกันได้แล้วนะครับสำหรับเห็ดตีนแรดแล้วก็มีการอนุรักษ์กัน นะครับทางภาคอีสานทาง มหาวิทยาลัยผมจำชื่อไม่ได้มหาวิทยาลัยอะไร นะรู้สึกจะเป็นสุรนารีนะครับ ก็มีการวิจัยกันทีนี้ผมก็เลยคิดว่าถ้าสมมุติมันเป็นเห็ดที่ทานได้นะครับแล้วก็เป็นเห็ดที่ขึ้นใน พื้นเพบ้านเรานะครับผมว่าผมไม่ได้ไปสนใจเรื่องของหวยหรืออะไรนะครับผมก็กำลังติดต่อกับรุ่นพี่สาธิตจุฬาว่าจะทำอย่างไรเพื่อจะขยายพันธุ์ นะครับ ผมคิดว่าถ้าขยายพันธุ์ได้ก็น่าจะเป็น พืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งให้กับ ในหมู่บ้านนะครับในชุมชนของเราได้
ทั้งนี้จากการสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะคะของทีมงานสถานีเคเบิลค่ะพบว่าเห็ดชนิดนี้เป็นเห็ดที่เกิดขึ้นเองในธรรมชาติพบทั่วไปตามกองปุ๋ยหมักโคนต้นไม้ที่มีการสะสมของอินทรีย์วัตถุมากๆมักขึ้นในหน้าฝนหรือสภาพอากาศที่เย็นและชื้นทั่วไปเรียกว่าเห็ดจันทร์และเป็นเห็ดชนิดเดียวที่เกิดขึ้นเป็นประจำเป็นกอใหญ่ๆน้ำหนักตั้งแต่ 1-20 กิโลกรัมทีเดียวนะคะเจริญเติบโตได้ดีในที่ที่มีอินทรีย์วัตถุสูง สำหรับรสชาติเนื้อจะแน่นกรอบสามารถใช้แทนเนื้อสัตว์ได้ หมวกของดอกจะมีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า 20 นิ้ว ก้านยาวมากกว่า 30 นิ้ว น้ำหนักมากกว่า 10 กิโลกรัมค่ะ ด้วยความที่มันมีขนาดใหญ่ทางภาคอีสานจึงนิยมเรียกว่าเห็ดตีนแรด ส่วนภาคเหนือเรียกกันว่าเห็ดจันทร์ ภาคกลางเรียกกันว่าเห็ดตับเต่าขาวค่ะ หากมีการเพาะพันธุ์และขยายเห็ดชนิดนี้ได้สำเร็จนะคะ ก็จะเป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าจับตามองค่ะสำหรับชุมชนต่อไปนะคะ และในช่วงนี้ค่ะทางสถานีเคเบิลนะคะ ก็ขอความร่วมมือคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ได้ร่วมกันแจ้งเบาะแสเกี่ยวกับคนหาย
ซึ่งญาติ
ของผู้เสียหายนะคะ ชื่อคุณภัควรัตน์ประทีปค่ะ ได้มีการแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองกาญจนบุรีเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมา หลังจากคุณณัฐวุฒิประทีปอายุ 29 ปีสามีของเธอได้หายตัวไปจากบ้านเลขที่ 130/6 หมู่ 10 ตำบลปากแพรก อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยได้หายตัวไปพร้อมกับรถจักรยานยนต์จำหมวดอักษรไม่ได้นะคะจำได้แต่หมายเลข 356 กาญจนบุรี ซึ่งคุณภัควรัตน์ค่ะบอกว่าสามีเคยหายออกจากบ้านอย่างนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ว่าไม่นานขนาดนี้ ซึ่งหากคุณณัฐวุฒิรับทราบข่าวหรือว่ามีผู้ใดพบเห็น ก็ขอให้แจ้งกับทางญาติทราบได้นะคะ ที่หมายเลข 080 045 537 และ 090 447 9340 ค่ะ
แต่ก็ไปส่งทำงานปกติ แล้วก็ตอนเย็นจะไปรับ แต่คือวันที่ 1อะ ไม่ได้ไปรับ แล้วก็ไม่ได้กลับมาเลย
ได้พยายามโทรติดต่อหรือว่ายังไงไหมคะ
โทรศัพท์เขาไม่ได้เอาไปอะค่ะ
ไปแต่ รถ พอส่งเราเสร็จเขาก็หายไปเหรอคะ
ค่ะ
แล้วทางหลังจากที่ทราบว่าเขาหายไปเนี่ยทางบ้านได้พยายามที่จะทำยังไงบ้างไหม
ก็ถามเพื่อน ถามจากเพื่อน โทรหาเพื่อนเขา อะไรเงี้ย ก็ไม่มี
อันนี้ผ่านมากี่วันแล้ว 8
1 อาทิตย์ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งแต่เขาก็ไม่ได้ติดต่อกลับมา
ใช่ค่ะ
ทางบ้านคิดว่ายังไงคะเกี่ยวกับการหายตัวไปเขาอาจจะเป็นอันตรายหรือยังไง
ก็คิดว่าคงไม่หรอก แต่ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันน่ะ เพราะว่าก็ที่ไปแจ้งความเขาบอกว่า ถ้าเป็นอะไรเกิดอุบัติเหตุหรือว่าอะไรเงี้ย น่าจะรู้แล้ว ปัญหาอะไรก็ ให้กลับมาพูด จะได้รู้ จะไปอยู่ที่ไหน จะอะไรยังไงก็ จะได้ แม่จะได้ไม่ต้องห่วง
โอเค
ก็ขอความร่วมมือคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ร่วมเป็นหูเป็นตาให้กับญาติของผู้ที่หายไปค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสถานีเคเบิลค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ วันนี้ดิฉันพร้อมด้วยทีมงานลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ